เช็คด่วนธกส.เริ่มโอนเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาทแล้ววันนี้ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ มาดูการเยียวยา 5,000 บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยเรานะครับ เพราะวันนี้เป็นวันแรกที่พี่น้องเกษตรกรไทยหลายล้านครอบครัว น่าจะมีความสุขจากการได้รับเงิน 5,000 บาท จากโครงการเยียวยาเกษตรกร .com นะครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ เพื่อเป็นกำลังใจและได้รับข่าวสารดีๆในครั้งหน้าด้วยกันนะครับ เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ ธนาคารธกส.เริ่มโอนเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท ให้กับเกษตรกร 1 ล้านรายแรก ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด จากกรณีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดให้เกษตรกรตรวจเช็คข้อมูล ตรวจสอบสิทธิ์ รายชื่อ และข้อมูลต่างๆ ทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 ให้กับผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรไม่เกิน 10 ล้านราย ประกอบด้วย 1. เกษตรกรเป้าหมายกลุ่มแรก ได้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ และกรมประมงจำนวน 8.43 ล้านราย และ 2. เกษตรกรเป้าหมายกลุ่มที่ 2 ได้แก่เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนไม่เกิน 1.57 ล้านราย รวมวงเงินของโครงการไม่เกิน 150,000 ล้านบาท ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันนี้เป็นวันแรกที่ธกส.เริ่มโอนเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 1 ล้านราย และจะทยอยโอนเงินล็อตแรกให้แก่เกษตรกรอีก 2.3 ล้านคน วงเงินรวมทั้งหมด 1.5 หมื่นล้านบาท ทั้งนี้สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ช่องทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com และการแจ้งผลทาง SMS ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้กับทางธกส.ซึ่งเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com จัดทำขึ้นจากธนาคารธกส.เพื่อช่วยเยียวยาพี่น้องเกษตรกรในการรับโอนเงิน 5,000 บาทให้กับครอบครัวเกษตรกรนะครับ เวลาเราเปิดเว็บไซต์เข้าไปจะเจอแถบสีน้ำเงิน เขียนว่าเยียวยาเกษตรกร .com ให้เราคลิกที่แถบสีน้ำเงินเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นจะเจอปุ่ม2สีคือสีเขียวกับสีเหลือง ถ้าปุ่มสีเขียวหมายถึงเกษตรกรที่จะแจ้งช่องทางการโอนเงินจากธกส.ถ้าท่านมีบัญชีธนาคารอื่น ก็สามารถที่จะกรอกบัญชีธนาคารนั้นได้ เข้าไปกรอกในช่องสีเขียวก่อนนะครับ ให้เสร็จสิ้นแล้วค่อยรอการตรวจสอบ ส่วนคนที่เคยลงทะเบียนไว้แล้ว ให้ข้อมูลทั้งหมดไว้แล้วกับทางธกส.หรือกับทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com นี้ ท่านสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ที่ปุ่มสีเหลืองเลยครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะขึ้นสถานะการโอนเงินของเราเริ่มจากวันนี้วันแรกคือวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ และจากการตรวจสอบพบว่ามีหลายครอบครัวมีการโอนเงินเข้าแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลังเที่ยงคืนมาแล้ว ผู้ที่ได้รับการโอนเงินแล้วสถานะจะขึ้นแบบนี้นะครับ รับเข้าระบบ โอนเงินครั้งที่ 1 นั่นหมายความว่าจะมีการโอนเงินอีก 2 ครั้ง ในครั้งที่ 2 ของงวดเดือนมิถุนายน และครั้งที่ 3 ของงวดเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนใครที่เข้าไปตรวจสอบแล้วพบข้อมูลว่า ไม่พบข้อมูลณวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 หรือยังไม่มีข้อมูลการโอนเงิน หรือผลการค้นหาไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อเกษตรกรที่เข้าเกณฑ์รอบแรก ตัดยอดข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน 2563 ซึ่งกลุ่มนี้อาจจะติดปัญหาเรื่องการขึ้นทะเบียนยังไม่เรียบร้อย หรือยังไม่ถึงรอบการโอนเงิน เพราะการโอนเงินครั้งนี้เป็นการโอนเงินให้กับเกษตรกรกลุ่มที่ 1 เท่านั้น ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เกษตรกรจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับเงินเยียวยา ดังนั้นข้อมูลอาจจะยังมาไม่ครบ หรือเข้าไปตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ www.agri.baac.or.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ขอขอบคุณข่าวสด ธนาคารธกส และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ และนี่ก็เป็นมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เพื่อช่วยพี่น้องประชาชนเกษตรกรของเราที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ขอให้รีบเช็คสถานะของตัวเองในการทั้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร และในการโอนเงินที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com ให้แล้วเสร็จภายในวันนี้แล้วนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นทะเบียนเกษตรกร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้า คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องจาก FanFirst คลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ